เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือในการส่งการบ้านอริยสัจสี่นะครับคำแนะนำนี้ใช้ได้กับเฉพาะโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาติดตั้งโปรแกรม ที่ใช้ในการพิมพ์ข้อความก่อนเพื่อความสะดวกในการพิมพ์ครับ ให้ไปที่ แอป Play Store นะครับ แอป Play Store ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะครับ แตะที่ Play Store ครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องทำการค้นหาแอปที่ใช้ในการพิมพ์ข้อความนะครับ ผมก็เลือกมาแล้วครับว่าจะใช้แอปที่คิดว่าใช้ได้ดีแล้วก็สะดวก ให้พิมพ์คำค้นหาว่า Color Note ครับ C O L O R N O T E ครับ แตะที่ปุ่มแว่นขยายข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วก็แตะที่รูปสมุดโน้ตนะครับ เพื่อเข้าไปทำการติดตั้ง แตะที่ปุ่มติดตั้งนะครับ เครื่องมันก็จะดาวน์โหลด อันนี้เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มเปิดครับ เปิดโปรแกรมเข้าไปใน Color Note ครับ อ่า มันก็จะถามว่า มันก็จะตรวจสอบว่าโปรแกรมนี้ปลอดภัยไหม หลังจากนั้นก็แตะที่ปุ่มเปิดครับ เปิดเข้าไปในโปรแกรม Color Note อ่า เข้ามาเขาก็จะบอกว่าอนุญาตให้ Color Note เข้าถึงอนุญาตนี้ไหม เราก็ต้องอนุญาตนะครับ เพื่อจะได้ใช้งานมันได้ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรแกรม Color Note อยู่ในเครื่องเราแล้ว ใช้สำหรับพิมพ์ข้อความก่อนที่จะส่งการบ้าน ต่อไปเป็นการสาธิตการส่งการบ้านโดยใช้โปรแกรม Color Note ที่เราดาวน์โหลดมานี่แหละครับ มันจะทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ เข้าไปที่แอปแอป Color Note ก่อนครับ แตะที่ Color Note พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มพิมพ์ข้อความใหม่ แตะที่ปุ่มบวกนะครับ เพื่อเปิดข้อความใหม่ แล้วก็แตะเลือกที่ text ครับ เราจะพิมพ์ข้อความเป็น text คือข้อความนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาในหน้าที่จะพิมพ์ข้อความแล้วครับ ทีนี้ในการพิมพ์การบ้านอริยสัจสี่เนี่ยให้เราเริ่มพิมพ์ที่หัวข้อก่อนให้ครบนะครับ มันก็จะมีเรื่อง มีเรื่องย่อ มีทุกข์ มีสมุทัย มีนิโรธ แล้วก็มรรค นะครับ เราพิมพ์หัวข้อเข้าไปให้ครบเลย เอาไว้ก่อนนะครับ พอหัวข้อครบแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเริ่มพิมพ์เนื้อหา นะครับ ก็ย้อนกลับมาตรงที่เรื่องนะครับ แตะเข้าไปที่หลังคำว่าเรื่อง <coughs> นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ ชื่อเรื่องลงไปเลยครับ บางคนอาจจะเอาคำว่าเรื่องออกก็ได้นะครับ ลบคำว่าเรื่องออก แต่ว่าของผมผมคงไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาแตะ หลังคำว่าเรื่องย่อนะครับ อันนี้ผมจะลบ ลบหัวข้อ เรื่องย่อออกไปก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มพิมพ์เนื้อหาเลยครับ ก็พิมพ์เล่าเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องย่อๆนะครับ ก็พิมพ์ไป ก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ พิมพ์ไปจนถึงทุกข์คืออะไร สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร พิมพ์ไปจน จนจบกระบวนความเลยครับ พิมพ์ไปได้เรื่อยๆ คือถ้าเราพิมพ์ไม่จบเนี่ย ก็ทยอยพิมพ์ค้างไว้แล้วมามาพิมพ์ต่อทีหลังก็ได้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็ตรวจสอบแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ดูว่ามีสะกดผิดอะไรหรือเปล่า นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ Copy ทั้งหมดเนี่ยครับ ให้แตะ ค้างไว้สามวินาที ตรงไหนก็ได้ครับ แตะค้างไว้สามวินาที หลังจากนั้นให้แตะเครื่องหมายที่เป็นจุดๆสองจุดทางขวามือนะครับ แตะ แล้วก็แตะเลือกหมด คือเลือกข้อความทั้งหมดนะครับ โอเค เลือกหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาแตะคัดลอกคือ Copy ข้อความทั้งหมดครับ อ่า ข้อความทั้งหมดเนี่ยก็ Copy ไว้ในเครื่องแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แตะปุ่ม Home เพื่อออกจากแอป Color Note ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการพิมพ์ ทีนี้เราจะไปส่งการบ้านนะครับ เวลาส่งการบ้านเนี่ย ผมแนะนำให้เข้าไปที่แอป ไลน์ ครับ แล้วขอให้เพื่อนหรือหรือคนที่เรารู้จักอ่ะ ส่งลิงก์ส่งการบ้านเข้ามาครับ หรือเข้าไปหาลิงก์ส่งการบ้านในห้อง ห้องไหนก็ได้ที่เขามีส่งกันนะครับ แตะที่ลิงก์ส่งการบ้านครับ อ่า มันก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บของสถาบันวิชชารามที่เป็นหน้าส่งการบ้านเลยครับ นี่แตะที่รูปอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าไปในการบ้านประจำสัปดาห์ครับ แตะที่รูป ครับ โอเค เสร็จแล้วก็ เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย ลงไปด้านล่างครับ เพราะว่า แบบฟอร์มที่จะให้พิมพ์ การบ้านส่งเนี่ยมันอยู่ด้านล่างครับ นะครับ มาตรงที่มีคำว่า leave a reply นะครับ มีคำว่า leave a reply แล้วข้างล่างนี้จะเป็นแบบฟอร์มนะครับ นะครับ ให้แตะในกรอบสี่เหลี่ยมใต้คำว่า comment ครับ ตรงนี้เป็นที่สำหรับพิมพ์เนื้อหาการบ้านที่เราจะส่ง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้แตะปุ่มวางข้อความที่เราคัดลอกไว้ครับ แตะปุ๊บข้อความที่เรา Copy มาจาก Color Note ทั้งหมดเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ในช่อง พิมพ์ข้อความนี้ทั้งหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตรวจดู ถ้ามันเรียบร้อยดีแล้วเราก็ต่อไปเราก็ แตะ ที่ช่องข้อความใต้ name นะครับ ก็คือชื่อ นะครับ แตะเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อ ของเราเข้าไป จากนั้นก็แตะในกรอบข้อความอีกอันหนึ่งนะครับ ใต้คำว่าอีเมล แล้วก็พิมพ์ ที่อยู่อีเมลของเราลงไปนะครับ ใครไม่มีก็ลองปรึกษาเพื่อนดูนะครับ ว่าต้องใช้ที่อยู่อีเมลอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็แตะตัวเลือกอีกอันนึงเพื่อจะเซฟชื่อแล้วก็อีเมลเนี่ยไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือเราเพื่อว่าเพื่อครั้งต่อไปเราจะไม่ต้องพิมพ์อีกครับ หลังจากนั้นก็แตะ ที่ปุ่ม Post Comment เรียบร้อยนะครับ เราได้ส่งการบ้านไปให้กับ เว็บไซต์สถาบันวิชชารามเรียบร้อยแล้ว ส่วนการบ้านมันจะขึ้นในเว็บเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอทางผู้ดูแลเว็บเนี่ยเข้ามาตรวจดูแล้วก็กด กดอนุมัติก่อนนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำการบ้าน ขอบคุณครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ